เพื่อนเตชินนะครับ ได้มาเยี่ยมที่โคกหนองนาปลูกวสันนะครับ
ถึงทางเอาตรงอย่างเดียว
มาแนะนำในการปลูกต้นไม้ครับ
การค่ายน้ำ
นี่มาแนะนำครับ ได้เก็บความรู้เยอะแยะมากมายเลยครับ ในการดูแลต้นไม้
กำลังใจกัน
ครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ขาดทุน เขาไม่ได้เรียน
เฮ็ดแบบผสมผสาน
แต่ปลูกป่าตอนนี้คือ เหมือนเอาเงินฝากธนาคาร
นี่
แตกแรก
ใบเริ่มแตกแล้ว
หลัง
ได้ใบใหม่
ฤดูนี่แหละ ฤดูแห่งการเติบโตของต้นไม้ หน้าฝนจริงมันจะงัน แล้วก็ต้องการมันก็แสงปล่อยมันไปเลยก็ได้ แต่มันก็ตกแต่งแน่ มีความสวยงามของรูปทรงอะเนาะ ลดการคายน้ำหน้าแล้ง
นะครับ
ดอกก้อนหมู่
อ๋อ สะเดา ไปออกดอกก้อนหมู่ก็ได้ราคาดีเนาะ
พืช อย่ามองข้ามนะครับ พืชเศรษฐกิจสะเดาครับ อาหารบ้านเรา ครับ แต่งกิ่งนะครับ ต้องแต่งนะฮะ พวกกิ่งอะไรที่เราไม่เอาก็ตัดทิ้งนะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอนะ วันนี้เรามาช่วยกันสร้างป่าสร้างอาหารนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านเตชินนะครับ ที่ได้มาเยี่ยม
ยิ่งตัดยิ่งแตก กินได้ทั้งปีนะ พอเก็บไปแล้วก็ตัด ตัดให้มันแตกใหม่ก็ทานได้ทั้งปี
อันนี้ขี้เหล็กนะฮะ อาหารเลิศรส ไปเยี่ยมคือหมานแท้เนาะ
เฮ้ย
หมานเจ้าหมานนายตัวนี้ คือหมานเจ้าหมานนายตัวนี้
เยี่ยม คนมีบุญ
คนหมานตัวนี้
การฤดูเห็ดปวกออกกับพ่อเห็ดปวก โอ้ สุดยอด สุดยอด มาเด้อพี่น้อง มากินอ่อมน่องงัวนำกัน
โอ้ เพิ่นพา เพิ่นมากับความหมานตัวนี้
ครับ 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 โชคดี
ใส่ละโซ่เลยพี่ใหญ่
ตัวมันช่วย ตัวมันช่วยนะ คนน่ะ
ว่ามันสื่อที่ ว่ามันสื่อห้างยังทีอยู่
ผู้บุญตัวใหญ่มันเลย ที่เคยผมคือกันแหละ มาแท่งหาปลาเนี่ยเขาทางเลยน่ะ นั่น เห็นไหมเพื่อน เริ่มสมบูรณ์แล้ว
ระบบน้ำครับ ระบบน้ำในการเฮ็ดเกษตรนะครับ บ่ให้ขาด ครับ
มาหับเลยแม่น
ครับ ใส่หม้อนะครับ
บ้านหนองหว้า ในหนองก็ต้องมีปลา ในนาก็ต้องมีข้าวได้เนาะ เออ ในโคกก็มีปลา ในนาก็มีข้าว มีฮอดน้องงัวมื้อนี้
หมาน
ภาษาให้น้องปลาน้องปู เออ โอเค เยี่ยม เยี่ยม
มันตัวใหญ่บ่ได้ เพราะมองเฮาส่ำนี่ ตัวใหญ่มันบ่เข้า เพราะมองเฮามันใหญ่สุดละส่ำนี่ เพราะว่ามันข่อยเอา
เอ๊ะ แต่อยากกินปลานี่บ่ยากนี่ มานั่งเบิ่ง
น้องวัวนะครับ ก็คือหมานถึงมื้อนี้
นี่ต้ม
หัวหน้าเตชินมาเยี่ยมคือหมานแท้เนาะเนี่ย อันนี้ฆ่าเชื้อเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ส้มโมง อาหารบ้านเราครับ นี่แหละผลจากการปลูกป่านะ ผลจากการปลูกป่าครับเนี่ย
ใจทุกรายละเอียด อันนี้ปลา ปลา
นี่กินได้ครับ ปลาที่กินได้นะครับ อันนี้ก็ตะไคร้ครับ
อันนี้ก็ต้มปลา
อันนี้
โอเคนะฮะ
ครับ อาหารบ้านนาเรานะครับ
รอแต่เพื่อนๆ อุดม มาช่วยดื่มกินนะฮะ
อุดมสมบูรณ์มากครับ
แซ่บเป็นตาหน่ายแท้เนาะ ปลาด้วยนะคะ
อันนี้นะครับ พาเพื่อนๆ มาชิมเมนู
ครับ มาชิมนะครับ
ตำถั่วนะ
สวรรค์บ้านนา
คือแซ่บเลย
โอ้โห
เปิดน้ำมวนๆ เนี่ยก่อน บรรยากาศ
ของแท้
ของแท้ น่าจะรวย นั่งใส่ล่ะ
คือแซ่บแท้ คือแซ่บแท้
ปลาเข็งใหญ่นะครับพี่น้อง